ญเอ้ย เฮ้ย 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 เจอบ่อบุญจะเดินไปแล้วนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ โอ้โห วันนี้นี่ ตื่นขึ้นมาเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย แม่ขันเงิน อ้าว คุณแม่ทำไมง่วงเหงาหาวนอน ไม่นอนบ่ นอนไม่อิ่มบ่ ตื่นเช้ามารับแสงอรุณนะครับ ช่วงเช้าๆ แดดอ่อนๆ มายืนรับแสงตะวันในช่วงเช้า วันนี้แห่ด้วยกันเยอะมากครับผม 10 กว่าเชือก เพื่อนๆ ก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับ ในช่วงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพังแม่แก้ว เลยไปอีกหน่อยขวามือ พลายบัวทอง น้องพี่ชัยมงคล นู่นก็บุญเพิ่ม เยอะครับวันนี้ แม่ขันไม่รู้ว่ายืนรอใครนะ ยืนรอแล้วร้องด้วย ทำไมล่ะแม่ขัน เมื่อคืนนอนใกล้ๆ อุ๋งอิ๋งนะฮะ แต่ว่าวันนี้ช่วงเช้านี่อุ๋งอิ๋งไปแล้ว เดินทางไปจังหวัดเลยแล้ว กับภูผา เมื่อคืนก็ผูกใกล้ๆ กันนอนด้วยกัน ช่วงเช้ามานี่สงสัยจะคิดถึงอุ๋งอิ๋งมั้ง แม่ขันก็มายืนรอ รอทางเนาะ วันนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆ อย่าง ทั้งเพื่อนและก็ลูกสาวลูกชาย โอ้โหย คิดถึงใครอีกอะเนาะแม่คุณ อิ่มจังครับวันนี้ แม่ขันอิ่ม อาหารมีเยอะครับ มีต้นฤาษี ต้นธูปฤาษี แล้วก็มีผือ อาหารตามธรรมชาติ เมื่อคืนเดินทางมาก็มาพักที่นี่เลย จริงๆ แล้วนี่ ถ้าจะพักกลางทางมันก็ได้อยู่ แต่ว่าเพื่อนๆ ก็หาของให้ที่พักให้แบบเพอร์เฟกต์มากๆ นี่ครับ ยืนฟังเสียงอยู่นะ จะให้ทำยังไงอ่ะแม่ขัน แดดอ่อนๆ นะครับ แดดอ่อนๆ แม่ขันของเรา มายืนพิงแดดช่วงเช้า โอ้โหย บรรยากาศมันได้ เพื่อนฝูงมากมาย ตาจะปิดอีกแล้ว <laughs> ร้องครับ เสียงร้อง ร้องหาใครเนาะแม่คุณเอ้ย ลูกสาวเขาก็ไปแล้ว ลูกสาวไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะ ร้องหาใครอ่ะ คิดถึงลูกสาวบ่ คิดถึงอุ๋งอิ๋งบ่ หืม น่าจะคิดถึงอุ๋งอิ๋งมากๆ อ่ะ แม่ขันเงิน โอ้โห แม่คุณเอ้ย ยืนเฝ้าทางนะฮะ นี่เพื่อนๆ ก็เริ่มมากันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็มากันละ ปุ้มปุ้ย บุญส่ง มาแล้วครับ วันนี้หลายเชือกมาก เอ้า ทำไมอะ ใส่มงกุฎละ ที่ร้องน่ะ คิดถึงบ่อบุญใช่ไหม บ่อบุญลงรถมาละ นี่ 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 บ่อบุญ คุณแม่รออยู่เด้อ มาทางนี้เด้อ บ่อบุญ คุณแม่รออยู่นะ โอ้ย ถ้าบ่อบุญมานี่มันก็ว้าวุ่นสิคะ นี่กำลังลงรถมากับแม่ปุ้มปุ้ยอะ มานี่เด้อ บ่อบุญเอ้ย แม่ขันรออยู่นะ ลูกสาวคนสวย จะทำยังไงดีเนาะ เสกมนต์คาถาให้มานี่ได้ไหมอ่ะ คิดถึงใจจะขาดร้อนๆ เอ้า จะไปหาบ่อบุญบ่ สงสัยจะรู้ละ ได้กลิ่น โอ้โห มีร้องครับ มีร้อง ได้กลิ่นบ่อบุญ ไปวะ ถ้าสิไปก็ไปเลย เรียกลูกสาวหน่อย แม่ขันเรียกลูกสาวหน่อย เสียงร้องดังๆ หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวลูกสาวก็วิ่งมา ดู แม่ขันนี่จ้องมองครับ เอาไปแล้ว ไปแล้ว บ่อบุญ คิดฮอดบ่ บ่อบุญเอ้ย เฮ้ย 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 เจอบ่อบุญจะเดินไปแล้วนี่ เอ้ย บ่แวะหาคุณแม่บ่ เอ้ย ดูแม่ขัน ดูแม่ขัน จะตามบ่อบุญไปแล้วนี่ ว้าย อะไรยังไงอย่างนั้นน่ะ โอ้ย บ่อบุญไม่แวะเลยอ่ะ สงสารแม่ขันจัง บ่อบุญไม่แวะด้วย ไม่แวะก็เพราะว่าบ่อบุญต้องเอาไปผูกคนละที่นะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่จะผูกนะ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวีดัส สวัสดีครับผม